นิทานเรื่องแก้เผ็ดป้าสอดรู้ ยามเช้าของหมู่บ้านหนองพุทราเป็นเหมือนทุกวัน แสงแดดอุ่นๆ สาดลงมาบนหลังคากระเบื้องเก่าๆ ของบ้านไม้เรียงราย เสียงไก่ขันแข่งกับเสียงหมาเห่าอยู่ไกลๆ ลมพัดกลิ่นหอมของข้าวคั่วจากครัวของใครสักคนลอยมากับอากาศ บรรยากาศสงบจนใครๆ ที่ผ่านมา คงนึกว่าหมู่บ้านนี้ไม่มีเรื่องให้วุ่นวาย แต่ถ้าถามชาวบ้านว่าใครคือตัวตั้งตัวตีเรื่องข่าวสารในหมู่บ้าน คำตอบแทบจะพร้อมใจกันว่า ป้าแช่ม หญิงวัย 50 กว่า ผิวคล้ำแดด ดวงตาเล็กๆ แต่คมเหมือนเหยี่ยว ใบหูเธอไวต่อทุกคำพูด และเท้าเธอพร้อมก้าวไปที่ไหนก็ตามที่มีเรื่องให้รู้ ถ้าป้าแช่มไม่รู้ ก็แปลว่าเรื่องนั้นยังไม่เกิดขึ้น เป็นคำพูดล้อเล่นที่ทุกคนในหมู่บ้านพูดกันติดปาก บ้านของป้าแช่มอยู่ตรงข้ามบ้านแม่พยอม หญิงแม่ม่ายวัย 40 ต้นๆ ที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย ปลูกผักขายในตลาด และเลี้ยงลูกชายคนเดียววัย 13 ทั้งสองบ้านห่างกันเพียงถนนลูกรังเล็กๆ กั้นไว้ แต่สำหรับแม่พยอมแล้ว ระยะห่างนี้ดูเหมือนจะน้อยเกินไป เพราะสายตาของป้าแช่มมักจะข้ามถนนมาจับจ้องอยู่บ่อยๆ เช้าวันนี้ แม่พยอมตื่นแต่เช้าตามเคย กวาดลานหน้าบ้านให้สะอาด ก่อนจะเอาผักกาดและพริกในสวนมามัดเป็นกำเตรียมไปตลาด เธอหันมาเห็นเงาของใครบางคนโผล่เหนือรั้วฝั่งตรงข้าม ใช่แล้ว ป้าแช่มกำลังทำทีเหมือนรดน้ำต้นไม้ แต่สายตากลับเหลือบมามองทุกการเคลื่อนไหวของแม่พยอม ไปตลาดเหรอวันนี้แม่พยอม ป้าแช่มถามเสียงดัง จ้า แม่พยอมตอบสั้นๆ พลางยิ้มสุภาพ แม้ในใจจะรู้สึกเหมือนถูกตรวจสอบ ซื้อของอะไรบ้างล่ะ เห็นเมื่อวานคนมาที่บ้านด้วยนะ ใครน่ะ ญาติหรือ แม่พยอมหัวเราะเบาๆ แล้วบอกเพียงว่า เพื่อนเก่าน่ะป้า จากนั้นก็เก็บของใส่ตะกร้าเดินไปที่ตลาดโดยไม่พูดอะไรมาก พอแม่พยอมพ้นสายตา ป้าแช่มก็รีบเดินไปอีกบ้านหนึ่ง เล่าให้คนที่นั่นฟังว่าเห็นเพื่อนแปลกหน้ามาเยี่ยมแม่พยอมเมื่อวาน และตั้งข้อสันนิษฐานต่างๆ นานา ชาวบ้านบางคนก็ฟังอย่างเพลิน บางคนก็ส่ายหัวกับความช่างสอดรู้ของเธอ แม่พยอมกลับจากตลาดในช่วงสาย เห็นป้าแช่มกำลังนั่งนินทากับเพื่อนที่ชานด้าน พอเธอเดินผ่านก็ได้ยินเสียงเงียบลงชั่วครู่ ก่อนจะกลับมาพึมพำกันเหมือนเดิม เธอไม่ได้ว่าอะไร แค่ยิ้มบางๆ และเดินเข้าบ้านไป แต่ในใจเมล็ดแห่งความรำคาญได้ถูกหว่านลงแล้ว แม่พยอมเริ่มคิดว่า หากปล่อยไว้อย่างนี้ ป้าแช่มคงจะไม่หยุดง่ายๆ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด
หมู่บ้านหนองพุทรายยังคงมีลมเย็นยามเช้า และเสียงนกเอี้ยงเกาะสายไฟร้องเจื้อยแจ้ว แต่สำหรับแม่พยอม บรรยากาศกลับไม่สงบอย่างที่ควรจะเป็น เพราะสายตาคู่คมของป้าแช่มยังคงคอยจับจ้องอยู่ทุกครั้งที่เธอขยับตัวออกนอกบ้าน เช้าวันหนึ่ง แม่พยอมตื่นแต่ฟ้ายังสลัว เพื่อเตรียมต้อนรับมะลิ เพื่อนเก่าสมัยเรียนที่ไม่ได้เจอกันมานานกว่า 10 ปี มะลินั่งรถมาจากอำเภอใหญ่ ตั้งใจจะมาพักค้างสักคืนสองคืน พอรถสองแถวจอดหน้าบ้าน เสียงสวัสดีและเสียงหัวเราะของทั้งคู่ก็ดังไปถึงบ้านตรงข้าม แน่นอน ป้าแช่มไม่พลาดที่จะชะโงกหน้ามอง อ้าว นั่นใครมาหาแม่พยอมแต่เช้า ญาติหรือ ทำไมไม่เคยเห็น ป้าแช่มถามเสียงดังราวกับพูดกับตัวเอง แต่ก็พอให้ทั้งสองได้ยิน แม่พยอมเพียงยิ้มบางๆตอบว่า เพื่อนเก่าสมัยเรียนจ้ะป้า อ๋อเหรอ เพื่อนเก่า ป้าแช่มลากเสียงยาว สีหน้าดูไม่เชื่อเต็มร้อย แล้วก็หันไปพูดอะไรกับใครบางคนในบ้าน ตลอดทั้งวันป้าแช่มเดินออกมาหน้าบ้านบ่อยผิดปกติ เดี๋ยวกวาดลาน เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้ แต่สายตากลับหันมาทางบ้านแม่พยอมเป็นระยะระยะ ราวกับกลัวพลาดเหตุการณ์สำคัญ วันรุ่งขึ้นมะลิกลับไปแล้ว แม่พยอมเดินไปตลาดตามปกติ พอถึงแผงผัก เธอกลับได้ยินเสียงกระซิบกระซาบจากแม่ค้าอีกฝั่งว่า ได้ยินมาว่าเมื่อวานมีผู้หญิงแปลกหน้ามานอนบ้านพยอม ไม่รู้ใช่ญาติจริงหรือเปล่า บ้างก็ว่าอาจเป็นคนมาซื้อที่ดิน หรือคนมาทำธุระลับ ซึ่งทั้งหมดมาจากปากของป้าแช่มที่เล่าแบบใส่สีตีไข่ให้คนฟังเพลิน แม่พยอมพยายามกลั้นใจไม่โต้ตอบ เธอซื้อของเสร็จก็รีบกลับบ้าน แต่ระหว่างทางก็อดคิดไม่ได้ว่า ปล่อยไปเรื่อยๆแบบนี้คงไม่ดีแน่ ไม่กี่วันต่อมาป้าแช่มยังคงทำหน้าที่สอดรู้เหมือนเดิม คราวนี้ถึงขั้นถามตรงๆ ตอนที่แม่พยอมกำลังตากผ้า เมื่อเช้านี้เห็นแม่พยอมไปท้ายหมู่บ้านมานะ ไปทำอะไรหรือจ๊ะ ไปดูสวนผักนะป้า อ๋อ แล้วได้อะไรติดมือกลับมาไหม คำถามต่อคำถามทำให้แม่พยอมรู้สึกเหมือนตัวเองถูกสอบสวน มากกว่าจะถูกทักทาย เย็นวันนั้น แม่พยอมนั่งเงียบอยู่บนชานบ้าน ฟังเสียงจักจั่นร้องระงม แต่ในหัวกลับเต็มไปด้วยเรื่องของป้าแช่ม ภาพเหตุการณ์หลายวันมานี้ผุดขึ้นมาเป็นฉากๆ เหมือนต่อกันเป็นเส้นยาวของความรำคาญที่สะสม เธอคิดว่าถ้ายังไม่ทำอะไรสักอย่าง ป้าแช่มคงไม่หยุดง่ายๆ แม่พยอมเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เริ่มมีดาวปรากฏ เธอยิ้มมุมปากเล็กๆ ได้เวลาแล้ว ต้องหาทางสอนบทเรียนให้ป้าแช่มจำเสียบ้าง
รุ่งเช้าของอีกวัน หมอกบางๆ ลอยคลุมท้องนา เสียงระฆังวัดดังแผ่วๆ มาตามลม แม่พยอมลุกจากที่นอน แต่ฟ้ายังสลัว เธอจุดตะเกียงดวงเล็กในครัว แล้วนั่งจิบกาแฟดำเงียบๆ พลางคิดถึงแผนที่ที่ผุดขึ้นในหัวเมื่อคืน เธอเดินไปเปิดห้องเก็บของใต้ถุนบ้าน ดึงกระสอบป่านใบใหญ่ที่เก่าและขาดเป็นรูเล็กๆ ออกมา กลิ่นอับของฝุ่นผสมกลิ่นไม้แห้งลอยขึ้นมาเตะจมูก จากนั้นเธอเริ่มขนเศษไม้ฟืนที่เหลือจากการหุงต้ม เศษกระดาษเก่าๆ และฟ่อนฟางแห้งยัดเข้าไปในกระสอบ กดให้แน่นจนดูเหมือนของหนักและมีมูลค่า ถ้าป้าแช่มเห็นแบบนี้ คงอดใจไม่ไหวแน่ เธอพึมพำกับตัวเอง พร้อมหัวเราะเบาๆ แม่พยอมตั้งใจเลือกเวลาเดินไปท้ายหมู่บ้านตอนสายๆ ซึ่งเป็นเวลาที่ป้าแช่มมักจะนั่งอยู่หน้าบ้าน เธอหอบกระสอบเปล่าไป ก่อนจะทำท่าเหมือนกำลังหาของอะไรบางอย่างในพงหญ้าข้างลำคลอง เลือกที่ที่พอมองจากบ้านป้าแช่มก็พอเห็นลางๆ ไม่นาน เธอก็แกล้งเดินกลับมาพร้อมกระสอบที่ยัดเศษไม้และกระดาษเข้าไปจนพองแน่น ทำทีหอบจนเหงื่อไหล แถมยังแอบเหลือบตาไปทางบ้านป้าแช่ม แล้วรีบเบือนหน้ากลับราวกับกลัวถูกเห็น เมื่อมาถึงบ้าน แม่พยอมทำทีวางกระสอบไว้ตรงมุมชานบ้าน แล้วจัดการปิดผ้าม่านหน้าต่าง เธอรู้ดีว่าทุกท่าทางถูกสอดส่องอยู่ เธอยิ่งทำให้มันดูน่าสงสัยเข้าไปอีก เดินวนรอบกระสอบบ้าง ก้มลงมองบ้าง ราวกับมีสมบัติล้ำค่าอยู่ข้างใน ตลอดทั้งบ่าย เธอปล่อยให้กระสอบอยู่ในที่ที่สามารถมองเห็นได้จากฝั่งตรงข้าม แต่พอตกเย็น เธอก็ยกเข้าไปเก็บในบ้าน ปิดประตูให้แน่นหนา เสียงลั่นกลอนดังกึก เหมือนตั้งใจให้ใครบางคนได้ยิน บนบ้านตรงข้าม ป้าแช่มที่เฝ้าดูมาตลอดทั้งวันนั่งไม่ติดเก้าอี้แล้ว ใบหน้ามีแต่ความอยากรู้อยากเห็น จนแทบจะกลายเป็นความคันในใจ
ค่ำคืนนั้น แม่พยอมนั่งอยู่ในครัว จุดตะเกียงเล่มเล็ก และจงใจไม่ล็อกประตูข้างบ้านสนิทนัก พอให้ใครบางคนที่อยากรู้มีทางเข้า เธอยิ้มมุมปากกับตัวเอง พลางคิดว่า คืนนี้แหละ จะได้รู้กันว่า ความสอดรู้มันมีราคายังไง
ค่ำคืนนั้น หมู่บ้านหนองพุทราเงียบสงัด มีเพียงเสียงจิ้งหรีดและจักจั่นร้องประสานกันเป็นทำนองแผ่วๆ แสงตะเกียงตามบ้านส่องลอดผ่านช่องฝาไม้เป็นริ้วๆ เหมือนเส้นด้ายสีทองป้าแช่มนั่งอยู่บนชานบ้านของตัวเอง แกว่งพัดใบลานไปมา แต่สายตากลับมองไปยังบ้านแม่พยอมที่ปิดไฟเงียบตั้งแต่หัวค่ำ ตลอดทั้งวันภาพแม่พยอมหอบกระสอบผ่องแน่นกลับบ้าน ยังวนเวียนอยู่ในหัวป้าแช่ม กลิ่นของความลับ หอมหวาน ยิ่งกว่ากลิ่นน้ำพริกกะปิที่เพิ่งตำใหม่เสียอีก ยิ่งคิดก็ยิ่งคันใจ จนในที่สุดความอยากรู้ก็ค่อยๆ กลืนกินความลังเล ประมาณ 4 ทุ่ม แสงไฟในบ้านป้าแช่มถูกดับลง เหลือเพียงความมืดและเสียงฝีเท้าช้าๆ ที่ย่องลงบันได เสียงไม้กระดานลั่นแผ่วเบา เอียด เอียด เธอห่มผ้าขาวม้าพาดไหล่ ราวกับจะพรางตัวให้กลมกลืนกับความมืด แล้วค่อยๆ เดินข้ามถนนลูกรังที่มีเพียงแสงจันทร์ส่องนำทาง ประตูข้างบ้านแม่พยอมปิด แต่ไม่สนิทนัก ลมพัดทำให้มันขยับแง้มเล็กน้อย ราวกับเชื้อเชิญให้ผู้มาเยือนได้แอบสอดส่องป้าแช่มมองซ้ายมองขวา พอแน่ใจว่าไม่มีใครเห็น ก็แทรกตัวเข้าไปเงียบๆ ในครัวมีเพียงกลิ่นอ่อนๆ ของข้าวสุกที่เหลือจากมื้อเย็น กับเงาร่างของกระสอบพองใหญ่ตั้งอยู่มุมห้องป้าแช่มหัวใจเต้นแรงเหมือนเด็กกำลังจะเปิดของขวัญ เธอย่องเข้าไป ก้มลงใช้มือคลำด้านข้าง รู้สึกถึงเศษไม้แข็งๆ ข้างใน แต่ก็ยังไม่เชื่อว่ามันจะมีเพียงเท่านั้น ข้างในต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่ๆ แม่พยอมคงไม่หอบเศษไม้กลับมาหรอก เธอบ่นพึมพำกับตัวเอง แล้วค่อยๆ คลายปากกระสอบออก แสงจันทร์ที่ส่องลอดช่องหน้าต่าง สาดลงบนสิ่งที่อยู่ข้างใน เศษไม้ท่อนเล็กๆ ฟ่อนฟาง และกระดาษที่มีรอยไหม้เป็นขี้เถ้าป้าแช่มหยิบขึ้นมาดู พลิกไปพลิกมาหลายครั้ง แต่ก็ไม่พบอะไรนอกจากของไร้ค่า ความผิดหวังแล่นพล่านในอก เหมือนคนที่คาดว่าจะได้ทองแต่กลับได้หินก้อนหนึ่ง ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆ ดังขึ้นที่ชานบ้าน ตึง ตึง ตึงป้าแช่มชะงัก หูตั้ง ฟังอย่างตื่นตระหนก ใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกจากอก เธอรีบยัดของคืนลงกระสอบอย่างลวกๆ แล้ววิ่งย่องออกไปทางเดิม ก่อนจะหายลับไปในเงามืด ในบ้านแม่พยอมที่นั่งอยู่ในห้องอีกฝั่งได้ยินทุกอย่าง เธอเพียงยิ้มมุมปากแล้วพึมพำเบาๆ ตกหลุมจนได้ คืนนี้เกมยังไม่จบ ของจริงจะเริ่มพรุ่งนี้เช้า
เช้าวันถัดมา หมู่บ้านหนองพุทราตื่นขึ้นพร้อมเสียงไก่ขันกับกลิ่นควันไฟจากเตาถ่าน ลมเช้าเย็นสบาย พัดเอากลิ่นหอมของข้าวเหนียวใหม่ลอยมา แม่พยอมตื่นตั้งแต่ฟ้ายังสาง กวาดลานบ้านด้วยท่าทีสบายใจ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อคืน แต่ในใจ เธอรู้ดีว่ามีคนหนึ่งนอนไม่เต็มตา และกำลังร้อนรุ่มกับสิ่งที่เจอ จริงตามคาด ป้าแช่มเปิดประตูบ้านออกมาตอนเช้า สีหน้าไม่ค่อยสดใสเหมือนทุกวัน เธอเหลือบตาไปทางบ้านแม่พยอม แต่ก็รีบเบือนหน้า ไม่ยอมสบตาเหมือนเคย เหมือนคนที่มีความลับติดอยู่ในใจ แม่พยอมไม่เร่งรัด เธอแค่ยิ้มให้แล้วเดินหิ้วตะกร้าไปตลาดตามปกติ ทว่าในตลาดวันนี้กลับคึกคักกว่าทุกเช้า เพราะมีเสียงกระซิบกระซาบตามแผงผักและร้านของชำ ได้ยินหรือยัง แม่พยอมได้ของล้ำค่ามาเก็บไว้ในบ้านนะ เมื่อคืนมีคนเห็นเงาเงาๆแอบเข้าไปในบ้านเธอด้วย แล้วเป็นยังไง ได้อะไรมาหรือเปล่า แม่พยอมเดินไปซื้อของพลางทำหน้าแปลกใจแบบจงใจ อ๋อ ของในกระสอบนั่นเหรอ ก็มีนะ ของสำคัญมากเลย คนฟังยิ่งตาลุกวาว อยากรู้เต็มที่ เธอจึงหัวเราะนิดๆ แล้วพูดเสียงดังพอให้คนรอบข้างได้ยิน เป็นเศษไม้ ฟ่อนฟาง แล้วก็กระดาษขี้เถ้าจ้า สำคัญตรงที่มันไม่มีค่าอะไรเลย เสียงหัวเราะดังครืนทั้งตลาด บางคนถึงกับตีเข่าฉาดอย่างขำขัน เพราะทุกคนเริ่มเดาได้ทันทีว่า ใครเป็นคนกล้าลองของเมื่อคืน ไม่นาน ข่าวนี้ก็ลามไปทั้งหมู่บ้าน โดยไม่ต้องมีใครเอ่ยชื่อป้าแช่ม แต่ทุกคนก็รู้พร้อมกันว่า ใครคือตัวละครในเรื่อง กระทั่งเด็กๆ ยังแอบหัวเราะคิกๆ เวลาเดินผ่านบ้านตรงข้ามแม่พยอม บ่ายวันนั้นป้าแช่มแทบไม่ออกจากบ้าน นั่งเงียบอยู่ข้างในเหมือนคนไม่อยากเจอหน้าใคร เธอไม่พูดถึงเรื่องเมื่อคืนแม้แต่คำเดียว แต่สีหน้าแดงก่ำและความเงียบผิดปกติของเธอ กลับยิ่งทำให้ชาวบ้านมั่นใจว่าข่าวลือเป็นความจริง แม่พยอมมองจากชานบ้าน เห็นป้าแช่มปิดประตูเงียบ ก็เพียงยิ้มบางๆ ในใจ คิดว่า
บางทีนี่อาจเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ที่หมู่บ้านได้อยู่กันเงียบๆ โดยไม่มีเสียงซุบซิบจากป้าแช่ม
หลังจากเหตุการณ์กระสอบปริศนาผ่านไปไม่กี่วัน หมู่บ้านหนองพุทราก็กลับมาสงบอย่างประหลาด เสียงซุบซิบที่เคยดังเกือบทุกหัวมุม เงียบลงแทบหมด โดยเฉพาะบ้านตรงข้ามของแม่พยอม ซึ่งป้าแช่มแทบไม่โผล่มาหน้าบ้านเลย หลายคนแอบสังเกตว่า เวลาออกไปตลาดป้าแช่มไม่ค่อยถามไถ่เรื่องชาวบ้านเหมือนก่อน ถ้ามีใครเล่าเรื่องอะไร เธอก็ฟังเฉยๆ ไม่ซักต่อเหมือนเคย ราวกับความอยากรู้อยากเห็นถูกบั่นทอนลงไปมาก แม่พยอมเองก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องคืนนั้นอีก เธอใช้ชีวิตเหมือนปกติ ปลูกผัก รดน้ำต้นไม้ ขายของตลาด และยิ้มทักทุกคนเหมือนเดิม บางครั้งก็ยังส่งของกินไปให้บ้านป้าแช่มตามมารยาท ทำให้คนที่มองจากข้างนอกเห็นว่า เรื่องทั้งหมดจบลงโดยไม่มีความขุ่นเคือง เย็นวันหนึ่ง ขณะแม่พยอมกำลังกวาดลาน ป้าแช่มก็เปิดประตูเดินข้ามถนนมาหา สีหน้าดูเก้อๆ แต่ก็พยายามยิ้ม แม่พยอม ป้ามีเรื่องจะขอโทษ เสียงเธอเบากว่าปกติ ป้ารู้ว่า ป้าชอบยุ่งเรื่องคนอื่นเกินไป บางทีป้าก็ไม่ทันคิดว่ามันจะทำให้คนรำคาญ แม่พยอมยิ้มอบอุ่น ไม่เป็นไรหรอกป้า แค่ป้ารู้แล้วก็พอ หมู่บ้านเราจะได้อยู่กันสบายๆ ป้าแช่มหัวเราะแห้งๆ ก่อนพูดติดตลกว่า คราวหน้าถ้าจะมีกระสอบลับอีก บอกป้าด้วยนะ จะได้ไม่ต้องแอบดูให้เสียแรง ทั้งคู่หัวเราะพร้อมกัน เสียงหัวเราะนั้น เบาแต่ฟังแล้วโล่งใจ ราวกับปลดก้อนหินออกจากอก หลังจากวันนั้นป้าแช่มก็เปลี่ยนไปจริงๆ เธอพูดน้อยลง สนใจงานสวนและงานบ้านของตัวเองมากขึ้น เวลาอยากรู้เรื่องอะไร ก็มักถามตรงๆ อย่างสุภาพ แทนที่จะสอดส่องเงียบๆ ชาวบ้านหลายคนสังเกตว่าบรรยากาศในหมู่บ้านสงบขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ไม่มีเสียงนินทาแรงๆ ให้ขุ่นเคืองใจ มีแต่เสียงหัวเราะและทักทายกันอย่างเป็นมิตร แม่พยอมมองหมู่บ้านในยามเย็น แสงทองจากดวงอาทิตย์ส่องกระทบหลังคาไม้เป็นประกาย เสียงเด็กๆ วิ่งเล่นข้ามทุ่งนา เสียงลมพัดใบไม้กระทบกันเป็นจังหวะ เธอคิดในใจว่า
บางที บทเรียนที่ดีที่สุด คือบทเรียนที่สอนด้วยรอยยิ้ม ไม่ใช่ความโกรธ และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ป้าแช่มบ้านตรงข้าม ก็กลายเป็นเพื่อนบ้านที่น่ารักขึ้นมาก จนใครๆ ก็ลืมไปแล้วว่า เธอเคยเป็นคนสอดรู้สอดเห็นที่สุดในหมู่บ้าน จบเรื่อง